สวัสดีครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการเจอระหว่างทีมอียิปต์ของโมซาลาห์เจอกับทีมไอวอรี่โคสต์ของน้องอามัดเดียโลนะครับ ผลปรากฏว่าทีมอียิปต์เอาชนะน้องอามัดไปได้นั่นคือไอวอรี่โคสต์ไปได้สามประตูต่อสอง ทำให้ทีมไอวอรี่โคสต์ต้องตกรอบ อย่างน่าเสียดายนะครับ และทำให้น้องอามัดเดียโลเองนะครับ เสียใจ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวน้องอามัดเดียโลเองก็ต้องกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมา ฟื้นฟูร่างกาย และรวมทีมกับ เอ็มโบโมเพื่อทำศึกพรีเมียร์ลีก สัปดาห์หน้าที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ ในอาทิตย์หน้า ไม่เป็นไรครับน้องอามัดกลับมา ที่แมนเชสเตอร์มาผนึกกำลัง กับเอ็มโบโม เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้